มาช่วยกันดูหลายๆไร่
นี่เรามาชมบ้านพี่เกียร์นะครับ นี่ ทางเข้าบ้านเป็นไงทางเข้าบ้าน
เล็ก
ทางเข้าบ้านพี่เกียร์ครับนี่
หนีหมดแล้ว หมาแม่งหนีหมด
อันนี้กี่ไร่นะพี่ ฝั่งนี้ด้วยนะของพี่อ่ะ
10 ไร่
10 ไร่ โอ้โห
แต่ไอ้
ฝั่งนี้ขุดสระแล้ว
ด้าน ก็จะประมาณไร่นึง
ฝั่งนี้ไถแล้วนะครับนี่โอ้โหเหรอ
ออกรายการเลยวะ
ไปดูข้างในครับไปดูข้างใน ดูหน้าบ้านก่อนครับนี่อันนี้คืออะไรนะหัวเฮ้ยชื่ออะไรนะพี่
นะบ๊อบนะบ๊อบ
น้าบ๊อบ นี่มีหัวน้าบ๊อบอยู่ด้วยนะครับนี่ครับ FC นะครับ อุ้ยมีหุ่นด้วย ขอจับหน่อยนี่ <laughs> เฮ้ยสองตัวมีหุ่นสองตัวนี่ เอาไปอะไรล้มอ่ะ โอ้ห้องน้ำ บ้านพี่เกียร์บ้านพี่เกียร์ครับ นี่โหสุดยอด10 ไร่นะครับเอาพี่ตรงนี้ถมไว้ทำไมสูงขนาดเนี้ย นี่ถม
ไว้ทำบ้านนั่นแหละ
ทำบ้านปูนเนี้ย
บ้านจริงอ่ะ
บ้านจริง
อันนี้มันคือไซต์งาน
อ๋อนี่คือแบบมาอยู่แบบ อันนี้บาดาลใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้
บาดาลใช้ได้ด้วย โอ้ยบาดาลใช้ได้ด้วยนะ นี่บ้านเป็นกระท่อมเล็กๆครับนี่ ยอด10 ไร่ครับ โอ้โห ขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ